มาครับ มารับชมกันต่อเลยนะครับ กับคลิปต่อมาสำหรับการลุ้นการ์ด YUYU นะครับ มาดูสิครับว่ารอบนี้จะได้ SSR หรือเปล่านะครับ นะครับ 2 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 นะครับ เราไปดูกันครับซองที่ 1ครับ คูวาบาร่านะครับ จะออก 1 เลยหรือเปล่า มาลุ้นน่าจะเป็น N ครับอันนี้ ต่อไป N ครับ โอเค ซองที่ 2 นะครับ น่าจะยังธรรมดาอยู่นะครับ N ครับ ซองที่ 3 ครับ น่าจะยัง N ทั้งคู่ N นะครับ N ครับ ต่อไปซองที่ 4 ครับ ซองที่ 4 นะครับ N ครับ N ครับ ซองที่ 5 ครับ ลุ้นครับ N ครับ N ครับ ซองที่ 6 ครับ ซองที่ 6มีลุ้นครับ มีลุ้นไหม มีลุ้นไหมอ้อเป็น N อยู่นะครับ และ N ครับ โอเค ซองที่ 7 ครับ เอาละมีให้ลุ้นกันถึงซองสุดท้ายเลยหรือเปล่า ซองที่ 7 แล้วนะ N ครับ และ N ครับ มาซองสุดท้ายเลยนะครับ ยูสุเกะนะครับ ซองสุดท้ายเลยครับ มา ดูเลยครับซองสุดท้ายเลยครับ มาแล้ว ทางนี้ N แน่นอนครับ แต่ทางนี้จะเป็น SSR หรือเปล่านะครับ ลุ้นพร้อมกันครับ ลุ้นข้างล่างไหมข้างล่างดีกว่านะ โอ้ยสีธรรมดานะครับ 07 ถ้า 07 ก็ต้องเป็นฮิเอแน่เลยนะครับ สีเขียวหรือเปล่า อันนี้เป็น RR นะครับ RR RR 1 2 3 ฮิเอนะครับ โอเคกับใบนี้นะครับฮิเอนะครับ โอเคนะครับ ใส่สลิปหน่อยนะครับ ตามมานะครับ วันนี้รู้สึกจะเป็นสีเขียวเยอะนะครับ รอบที่เปิดนะครับ ได้สีเขียวกันเยอะเลยนะครับ โอเคลุ้นกันต่อไปนะครับกับ SSR UU นะครับ